สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ สร้างภาพคนเหาะหรือว่าลักษณะที่เป็น รูปคนเคลื่อนไหวแล้วก็มีฉากหลังอยู่นะครับ ก่อนอื่นเราก็มี การถ่ายทำมาก่อนนั่นก็คือว่าเราจะต้องถ่ายทำในลักษณะที่เป็น ลักษณะนี้นะ ก็คือว่ามีเขียวๆอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับ ไอฉากเขียวๆข้างหลังนี่จริงๆแล้วก็น่าจะเอาสีน้ำเงินน่าจะดีกว่านะแต่ผมหาไม่ได้ก็หาได้แค่นี้นะเพราะว่าอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ ทีนี้เราก็ เอาวิดีโอเนี่ยเรามาใส่ในนี้ นะครับ ลากมา อันนี้แบบทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆนี่นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่ มี ฉากหลังเขียวๆแต่ว่ามันเขียวไม่เต็ม อันนี้เรามีอุปกรณ์เพียงแค่นี้ก็จะทำสาธิตเพียงแค่นี้กันครับ เอาละทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาสีเขียวนี้ออกนะครับ การจะเอาสีเขียวออกเราก็ใส่ ดังนั้นเราก็มา ตัดขอบนี้ออกก่อนจะเอาสีเขียวออกนะครับแล้วก็เรา ใช้โปรแกรม Vegas Pro เราก็จะมีตัวที่เรียกว่า Mask เนี่ย นะครับ Mask เราก็ ใส่ พวกนี้ เอาให้แน่ใจว่ามันไม่เกิน ขอบเขตที่ตัวคนเคลื่อนไหวนะครับ ทีนี้เราก็ใส่เอฟเฟกต์อีกตัวที่ชื่อว่า Chroma Keyer นะครับ add โอเค แล้วเราก็ไปใส่ แล้วก็เลือกตัวนี้ จิ้มลงไปที่สีนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นดำๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีแค่ไหนเราอาจจะปรับยากอย่างนี้ ทีนี้เราก็น่าจะเอาพวก เดี๋ยวผมขอลบเสียงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ น่าจะเอาพวก ท้องฟ้าหรืออะไรมาใส่ดูนะครับผมก็มีภาพบันทึกภาพท้องฟ้ามาแล้วนะครับมาใส่ด้านหลัง อย่างนี้ นะ ให้มันพอดีกับท้องฟ้ากันแล้วกันเนาะ เราจะเห็นว่า ท้องฟ้าเราไม่อยากมีเสียงก็ปิดไปหรือว่าจะลบทิ้งไปเลยก็ได้แต่ว่าต้อง remove group ก่อน ลบ แท็กนี้เราไม่เอานะ เอาเฉพาะภาพไม่เอาเสียง ยังสังเกตเห็นว่ามันจะมีพวกสีน้ำเงินอะไรอยู่อย่างนี้นะมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับการถ่ายทำก็ยัง ไม่สามารถตัด สีด้านนี้ออกไปดีเท่าไหร่ เราก็ไปลงไปปรับตัวค่าตัวนี้ดูนะครับ ค่าตัวนี้นะครับ ปรับตัวปรับดู อันนี้มันจะเห็นสีน้ำเงินเลยฮะ อันนี้อาศัยความเบลอ ช่วย นี่ เบลอสัก จุดหนึ่ง อันนี้ เอาละสมมติว่า เราเอาแบบนี้เนาะ สมมติว่าได้เป็นที่พอใจละ นะครับก็ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่า ภาพนี่จะ นอนอยู่อย่างนี้เราก็ สามารถที่จะไปปรับ โดยใช้ หมวด ที่เราใช้กันก็คือ track motion นะ ถ้าไปปรับในหน้าต่างของตัวนี้ให้มันหมุนนี่มันจะไม่มีฟังก์ชันไม่มีตรงนี้ให้นะฮะ ในส่วนนี้ ไปใช้ track motion แทน track motion ในส่วนของ track motion นี่ต้องเข้าใจในเรื่องของ พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้คือ scale about center lock aspect ratio prevent scale x prevent scale y นั่นหมายความว่าถ้า กด บุ๋มลงไปนี่ก็คือ x ไม่สามารถขยับได้ y กดปุ่ม y ก็ y ขยับไม่ได้นะครับพวกนี้ก็ prevent movement ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับ เคลื่อนที่ไม่ได้ถ้ากด2อันนี้คือ y กับ x เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้เลย นี่นะครับ แต่ถ้านี่ x เคลื่อนที่ได้ ครับ ทีนี้ผมจะ หมุนก่อนนะครับหมุนตัวนี้ หมุน ตัวนี้หมุนได้นะครับ หมุนมาอยู่ท่านี้ สังเกตเห็นว่ามันยังไม่นั่นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ยังมีอะไรตรงนี้ขาวๆ ลองมาปรับตัวนี้ดูสิ สมมติพอใจแค่นี้ ครับ ทีนี้ track motion เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ปรับไปตามเวลาได้เหมือนกันนะครับ สมมติตรงนี้ เราต้องการให้ตรงนี้เล็ก เล็กๆเพื่อจะให้มองเห็นว่าอยู่ไกลอย่างนี้นะ แล้วก็ ทีนี้ ด้าน นี้เราต้องการให้อยู่ตรงมุมนี้ ทีนี้พอมาวิ่งถึงนี้ให้อยู่ตรงมุมนี้ อ้าว x ใช่ไหม แต่ว่าต้องการให้ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น สมมติว่าพอใจละการปรับการเคลื่อนที่ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นะครับก็ นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ